การทำอสังหาริมทรัพย์ ทุกคนก็รู้ดีว่ามันจะเปลี่ยนหน้าตาชีวิตของคนที่ทำสำเร็จถูกต้องไหมคะ ถ้าคุณเคยได้ยินมาแบบนี้ คุณคิดไม่ผิด คุณได้ยินมาไม่ผิดค่ะ เพราะว่าการทำอสังหาจะสามารถเปลี่ยนหน้าตาชีวิต แล้วก็สร้างรายได้ได้มหาศาลให้กับผู้ที่ทำในอาชีพนี้ แล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจัง แล้วก็สำเร็จในอาชีพอสังหาค่ะ ตัวครูไม่ได้มีต้นทุน อยู่บนกองเงินกองทอง แต่ทำไมครูถึงกล้ามาทำอสังหาคะ เพราะว่าในวัยเด็กค่ะ คุณพ่อของครูนะคะ มีที่ดินของคุณแม่ค่ะ บนเกาะแห่งหนึ่งค่ะ ขายไปก็ได้ราคาไม่ได้เยอะค่ะ แต่คุณพ่อของครูก็เอาเงินที่ดินที่ขายบนเกาะอะค่ะ ไปซื้อที่แล้วก็ซื้อได้มากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นคุณพ่อก็พัฒนาที่ดินค่ะ ทำสวน พัฒนาที่ดิน ทำไร่ จนมันเกิดเป็นมูลค่าที่มากขึ้น คุณพ่อก็ขายแล้วก็ย้ายที่อยู่ค่ะ คุณพ่อทำอย่างนี้มาเรื่อยๆค่ะ จนสุดท้ายก็เป็นที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะ คุณพ่อได้ซื้อที่ดินไว้หลายไร่เพื่อให้กับลูกๆนะคะ ได้มีที่อยู่ที่อาศัย คุณพ่อบอกว่าให้ลูกๆสร้างบ้านอยู่นะคะ แล้วก็แบ่งที่ดินไว้ให้คนละสองแปลงค่ะ อีกหนึ่งแปลงไว้เพื่อขายแล้วมาสร้างในที่ดินอีกหนึ่งแปลง นี่คือความคิดของคุณพ่อนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนที่วางแผนให้กับลูกสาวและลูกชายของท่านค่ะ ตัวครูเห็นคุณพ่อทำอยู่แบบนี้ ก็เลยคิดว่าในเมื่อคุณพ่อทำได้ คุณพ่อ คนในสมัยอดีตนะคะ คุณพ่อครูเสียชีวิตไปแล้ว คนในอดีตการศึกษาเขาก็ไม่ได้สูงค่ะ คุณพ่อครูเรียนทางธรรมค่ะ เรียนจากการเรียนจากพระในวัดนะคะ แล้วก็ลายมือจะสวยมาก แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงมาก ครูก็เลยเรียนแบบ แล้วก็ได้นิสัย แล้วก็พฤติกรรมแบบคุณพ่อมาเต็มๆเลยค่ะ ครูก็เลยตัดสินใจเข้ามาศึกษาในอสังหาเหมือนที่คุณพ่อเคยทำไว้ก็คือมาเป็นนายหน้าอสังหาค่ะ ปรากฏว่าครูสามารถมีรายได้จากการเป็นนายหน้าอสังหา มันทำให้ครูยิ่งมั่นใจเข้าไปอีกว่า ในเมื่อ step ที่หนึ่งการเป็นนายหน้าอสังหาเราทำสำเร็จแล้ว แล้วถ้าเราสร้างบ้านขายล่ะ มันต้องทำได้แน่นอน ครูจึงตัดสินใจค่ะ สร้างบ้านขายค่ะ แล้วโครงการของครูกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นครูมั่นใจค่ะ ว่าถ้าคุณมองหาและมองเห็นคนที่ทำอสังหาและประสบความสำเร็จ สร้างรายได้จากอสังหา คุณจะกล้าที่จะทำแบบเขา แล้วเอาตัวเอง ไปศึกษาไปจดจ่อไปโฟกัสในเรื่องนั้นๆ คุณก็จะทำได้เช่นกันค่ะ ครูเป็นกำลังใจให้นะคะ ครูอ้อมสุภัสสร